สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำคือเก่าเนาะค่ะ ตามที่บอกไว้ในคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะว่าสิมาเล่าปัญหาการค้าการขายให้ฟังเนาะค่ะว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจจั่งซี้มันมีปัญหาอิหยังแหน่เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่คิดว่าสิเปิดร้านขายของชำในช่วงนี้เนาะค่ะ ก็สิได้รู้ข้อมูลเนาะค่ะ ก่อนอื่นนะคะฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะฉวีวรรณก็สิพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการค้าการขายมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะ ค่ะก็ปัญหาต่างๆตามที่ฉวีวรรณได้สรุปมาหกข้อสำคัญสำคัญในช่วง ภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะค่ะว่ามันมีวิกฤตแล้วมันสิมีโอกาสอิหยังแหน่เกิดขึ้นแล้วมันสิมีปัญหาอิหยังแหน่เนาะค่ะก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะค่ะ ข้อที่หนึ่งเนาะค่ะก็เนื่องจากว่าการขายของชำเนาะค่ะโดยปกตินะคะเราต้องอ่าเข้าตลาดดูเนาะค่ะอย่างเช่นร้านฉวีวรรณก็สิมีสินค้าจำเป็นก่อนสิมีโรคระบาดโควิดมาเนาะค่ะฉวีวรรณก็สิเข้าตลาด สองสาม มื้อก็ต้องเข้าไปซื้อของเองเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ละอ่าตอนนี้ก็ปัญหาก็คือเราบ่อยากเข้าตลาดดูเนาะค่ะเพราะว่าก็บ่อยากไปเสี่ยงบ่อยากไปพบปะผู้คนหลายเนาะค่ะ ละอ่าเราสิแก้ไขจั่งใดเนาะค่ะร้านฉวีวรรณก็คือปัจจุบันนะคะถ้าเป็นสินค้ากลุ่มของใช้จำเป็นเนาะค่ะพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนี่ค่ะโดยปกติแล้วก็สิมีร้านส่งมาส่งให้อยู่แล้วเนาะค่ะกลุ่มนี้ฉวีวรรณก็คือบ่ต้องเข้าไปซื้อเองเนาะค่ะอันนี้ก็คือสิตัดปัญหาไปได้เลยค่ะ ส่วนที่เป็นโอกาสเพิ่มมาเนาะค่ะก็คือเอ่อก่อนหน้านี้ สินค้าประเภทอาหารแช่แข็งอาหารสดอาหารเป็นไข่ไก่จั่งซี้เนาะค่ะฉวีวรรณต้องเข้าตลาดไปซื้อแบบ สองสาม มื้อต้องเข้าไปซื้อเทื่อหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะเอ่อมันก็เป็นโอกาสเพราะว่าร้านส่งที่อยู่ในตลาดนะคะก็คือเอ่อเขาก็ปรับตัวเนาะค่ะ เดิมนี่ก่อนสิมีโรคระบาดเนาะค่ะลูกค้าต้องเข้าไปหาไปหาร้านส่งเพื่อไปซื้อสินค้ามาเองนะคะตอนนี้เขาก็เช็คข้อมูลของลูกค้าแล้วก็ เอาสินค้ามาส่งให้ลูกค้าเองเนาะค่ะมันก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะฉวีวรรณก็ใช้วิธีการสั่งซื้อค่ะ ตอนนี้ก็คือ ทางร้านก็ มี สินค้าที่เป็นอาหารสดอาหารแช่แข็งพวกไข่ไก่ก็มาส่งอยู่ร้านเลยค่ะมันก็เป็นโอกาสที่ดีในช่วงโควิดเนาะค่ะเฮ็ดให้เราบ่ ต้องเข้าตลาดดูค่ะซุมื้อฉวีวรรณก็สิเหลือสินค้าจำเป็นบางอย่างที่ต้องเข้าก็สิเข้าตลาดประมาณอาทิตย์ละละเทื่อเท่านั้นล่ะค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะค่ะข้อที่หนึ่งที่เราบ่ต้องเข้าตลาดดูก็มีทางแก้ไขประมาณนี้ค่ะข้อที่สองค่ะก็คือ ร้านค้า อ่า เงียบเหงาซบเซาลงเนาะค่ะ ก็คือ ลูกค้าแบบใช้จ่ายประหยัดก็ เอ่อ เกิดจากภาวะเศรษฐกิจ มีโรคระบาดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คิดว่าลูกค้าก็ได้รับผลกระทบเนาะค่ะ รวมทั้งร้านค้าก็คือกันนะคะ ก็เฮ็ดให้การค้าขายมันก็ซบเซาลงเนาะค่ะ ช่วงนี้ ลูกค้าก็สิแบบต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเนาะค่ะ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ซื้อของน้อยลง มา เอ่อ ร้านค้าน้อยลงจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็สิสังเกตได้ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนาะค่ะ โตร้านค้าเองค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังในการซื้อสินค้า โดยเฉพาะถ้าเราทุนบ่หลายเนาะค่ะ เราก็ต้องวิเคราะห์เนาะค่ะว่าสินค้ากลุ่มใดที่มันขายได้ขายดีในช่วงนี้ค่ะ เราก็ เอ่อ เน้นเฉพาะกลุ่มสินค้าตัวนั้นมาขายเนาะค่ะ เอ่อ ถ้าสินค้ากลุ่มใดมันแบบออกช้าอิหยังจั่งซี้ ก็ อ่า ก็สิบ่ทันเติมเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ทุนจมนะคะ ก็เราก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังคือกัน หมายถึง เอ่อ ของที่สิเฮา เฮาสิเอาเข้ามาในร้านน่ะค่ะ เราก็ เราสิเอามา ไว้หลายบ่ได้ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ทุนจมจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ก็ เอ่อ เป็นปัญหาของ เอ่อ ของร้านในช่วงนี้นะคะ ข้อที่สามเนาะค่ะ ก็คือ เอ่อ เราสิเลือกลงสินค้าอิหยังดีในช่วงนี้ ช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ภาวะโรคระบาดแบบนี้ แล้วก็ลูกค้าลดลงน้อยลง เราสิ เอ่อ มีวิ เป็นหา ปัญหาแบบนี้สิมีวิธีแก้ไขจั่งใดเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็สิ เอ่อ เลือก ลงสินค้าที่จำเป็น อย่างเช่นพวก ของ เอ่อ ของกินมาม่าปลากระป๋องที่มันขายได้ก็คือ เอ่อ ระวังอย่าให้ของขาดเนาะค่ะ สินค้ากลุ่มใดที่มันขายได้ต้องฟ้าวเติมอย่าให้สินค้าขาดค่ะ สินค้า เอ่อ กลุ่มที่ขายได้มันก็สิเป็นของใช้จำเป็น ของใช้ในครัวเรือนเนาะค่ะ พวกน้ำปลา น้ำมัน น้ำตาล เอ่อ กาแฟอิหยังพวกนี้ค่ะ คือมัน มันยังขายได้ เอ่อ อยู่เนาะค่ะ เราก็ระวัง เราก็ไปเน้นสินค้าพวกนั้น ถ้าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะค่ะ ปัจจุบัน เอ่อ พวกกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า อ่า การซื้อของลูกค้าก็สิ ฉวีวรรณก็สังเกตว่าสิลดลงเนาะค่ะ สินค้าบางอย่างก็ยังขายได้ เอ่อ เนื่องจากเป็นฤดูกาลเนาะค่ะ จั่งเป็น เอ่อ ช่วง เอ่อ กรีดยาง อ่า ทำนาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิเป็นพวกหมวก ก็ยังพอขายได้อยู่ อันนี้เราก็เลือก เลือกลงค่ะ เลือกเฉพาะสินค้าที่มันยังขายได้ เพราะว่า เรา เอ่อ ถ้าเราเอาสินค้าที่มันขาย ได้ เอ่อ ลดลงมาลงไว้มัน อ่า ทุนเราก็สิไปจมอยู่หม้องหั้นมันก็สิบ่เกิดการหมุนเวียนเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นการแก้ปัญหาของข้อที่สามที่มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ ข้อที่สี่เนาะค่ะก็สิเป็นเรื่องค่าไฟแพงเนาะค่ะ ในช่วง เอ่อ ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นมานะคะ มันก็เป็นหน้าร้อน หน้าร้อนก็คือช่วงพฤษภานี่ก็คือเข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าหน้าฝนแต่ว่า อ่า อากาศก็ร้อนแรงค่ะ เอ่อ มื้อใดฝนบ่ตกนี่แบบร้อน แบบว่าร้อนแทบสิร้อนกว่าช่วง อ่า เมษาอีกค่ะ อ่า มันก็เฮ็ดให้ค่าไฟแพงเนาะค่ะ ค่าไฟอยู่ร้านฉวีวรรณน่ะค่ะ เดือนเมษากับเดือนพฤษภานะคะ ค่าไฟเพิ่มขึ้น ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ค่ะ คลิปหน้าเนาะค่ะ ฉวีวรรณสิเก็บข้อมูล อ่า ค่าไฟมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาอยู่ค่ะว่า เอ่อ มี เฮามีตู้แช่แล้วก็ร้านชำประมาณนี้ เฮาเสียค่าไฟหลายบ่จั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าฉวีวรรณสิมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ การที่ เอ่อ เฮ็ดให้ไฟแพงในช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ มันก็สิเกิดจาก อ่า กรณีในร้านฉวีวรรณเนาะค่ะ ก็สิมีตู้แช่ ก็คือตู้ทำความเย็นน่ะค่ะ สี่ตู้ก็คือตู้ไอศกรีม ตู้แช่เครื่องดื่ม ตู้แช่แข็ง แล้วก็ตู้เย็นเนาะค่ะ ฉวีวรรณมีสี่ตู้ อ่า ที่มัน เอ่อ เฮ็ดความเย็นแล้วก็มันเฮ็ดให้ไฟแพง แต่ว่าในหน้าร้อนน่ะค่ะ สินค้ากลุ่มที่เฮ็ดความเย็นน่ะค่ะ มันสามารถเฮ็ดให้เราขายได้ก็คือมี อ่า รายได้เพิ่มขึ้นในสินค้ากลุ่มนี้เนาะค่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวช่วง อ่า ปลายปีต้นปีนะคะ สินค้ากลุ่มนี้มันสิขายบ่ได้ แต่ค่าไฟมันก็ถูกอะค่ะ มันเป็นคล้ายๆต่างตอบแทนเนาะค่ะ เราต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้น แต่ว่าสินค้ากลุ่มนี้มันก็ขายดีในช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็ต้องยอมแลกเนาะค่ะ อ่าค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเรื่องของค่าไฟเนาะค่ะ ปัญหาข้อที่ห้าเนาะค่ะ ก็เป็นปัญหา อ่า ลูกค้าเซ็นเนาะค่ะ ร้านฉวีวรรณค่ะ ก็คือเคยเฮ็ดคลิป อ่า เล่าสู่เพื่อนๆทุกคนฟังเนาะค่ะ ปัญหาลูกค้าเซ็นฉวีวรรณก็มีวิธีแก้ไขข้อหนึ่งก็คือ อ่า บอกกับลูกค้าไปตรงๆเลยเนาะค่ะว่า เอ่อ ร้านเงินทุนน้อยให้เซ็นบ่ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังสิเหลืออยู่ประมาณจัก เอ่อ ฉวีวรรณคิดว่ามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าก็เป็นคนที่เราไว้ใจนี่ล่ะค่ะ ก็ยังมีติดอยู่นิดนึง ก็บาง บาง บางคนฉวีวรรณก็ยังให้อยู่ค่ะ ก็บ่ได้ เอ่อ แบบว่าบ่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะ เพราะว่ามัน อ่า ร้านขายของชำมัน มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ คือ เอ่อ อ่าบางบางที่ก็ก็ต้องยอมค่ะ แต่ว่าฉวีวรรณก็บ่ได้ให้หลายค่ะก็สิมีแค่นิดหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ปัญหาลูกค้าเซ็นของร้านฉวีวรรณก็คือเอ่อบ่ได้เป็นปัญหาหนักใจปานใดเนาะค่ะ ปัญหาข้อที่หกค่ะ ปัญหาข้อที่หกนี่เป็นปัญหาที่เอ่อเป็นความหนักใจของร้านฉวีวรรณเนาะค่ะก็คือปัญหาเงินทุนค่ะ เงินทุนเฮาเงินทุนน้อยเนาะค่ะ มันเฮ็ดให้เอ่อขยายร้านให้ร้านเติบโตบ่ได้แล้วก็เฮาอยากมีสินค้าที่มาขายในร้านหลากหลายนะคะ เงินทุนก้อนที่เฮามีน้อยเฮาต้องซอยแบ่งเป็นสินค้าหลายๆอย่างเนาะค่ะ เวลาเฮาซื้อสินค้าเฮาสิซื้อได้ปริมาณน้อย เพราะฉะนั้นเฮาไปซื้อน้อยอะค่ะเฮาสิได้ต้นทุนที่แพงเนาะค่ะ ถ้าเทียบกับอ่าร้านอื่นที่แบบว่าเขาบ่ได้ติดปัญหาเรื่องเงินทุนเนาะค่ะ เขาสิซื้อสินค้ามาในปริมาณหลายๆ เขาก็สิได้ต้นทุนที่ต่ำ แล้วก็เวลาเขามาขายอ่าถึงแม้เขาสิขายราคาส่ำอ่าทั่วราคาทั่วไปเนาะค่ะกำไรเขาก็สิได้หลายได้หลายกว่าสำหรับคนที่เงินทุนหลายเขาก็สิบ่มีปัญหาเนาะค่ะ กรณีร้านฉวีวรรณก็คือเงินทุนบ่หลายต้องซื้อสินค้าหลากหลายเพื่อให้มีเอ่อให้มันขายได้กระจายไปในร้านเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาซื้อต้องซื้อปริมาณที่น้อยก็เฮ็ดให้ทุนที่เราได้มาน่ะค่ะ ทุนมันสิแพงกว่าที่ไปซื้อหลายอย่างเช่นแบบว่า ถ้าสิซื้อเหล้าถ้าเงินคนทุนหลายซื้อแบบยกเรตหรือไปซื้อในเอ่อยี่ปั๊วมาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือสิได้ทุนมาถูกแล้วก็สามารถสิขายในราคาถูกโดยที่มีกำไร มีกำไรยังมีกำไรอยู่บ่ต้องบ่เป็นบ่เป็นเรื่องหนักใจจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าฉวีวรรณคือซื้อทีละน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเรามาขายถูกก็กำไรมันก็ได้น้อย มันก็ได้อยู่ค่ะ เราก็เราสิขายถูกลงไปกว่าอ่าที่เป็นบ่ได้ เพราะว่าหรือได้ก็คือเอ่อเฮ็ดให้กำไรเราลดน้อยลงไปนะคะ แต่ว่าวิวิธีแก้ไขของฉวีวรรณถึงแม้สิแบบทุนน้อยซื้อของมาในต้นทุนที่บ่บ่ถูกบ่ถูกหลาย แต่ว่าก็สิพยายามให้สินค้าราคาถูกก็คือเอ่อแก้ไขโดยขายเอาปริมาณเนาะค่ะ ถ้าเราขายสินค้าแบบเพิ่มบวกกำไรหลายนะคะ เราเราขายบ่ได้ มันก็การที่เราขายได้กำไรน้อยแล้วได้ปริมาณหลาย มันก็สิดีกว่าเราเอ่อเอากำไรหลายแล้วขายบ่ได้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะฉวีวรรณก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะหกข้อที่เป็นปัญหาที่เอ่อ เป็นปัญหาของร้านขายของชำน้อยๆแบบร้านฉวีวรรณนะคะที่มีปัญหาอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะค่ะฉวีวรรณก็สรุปให้ฟังเนาะค่ะก็มีหกข้อค่ะก็คือ หนึ่ง บ่อยากเข้าตลาด สอง ลูกค้าซบเซา แก้ไขจั่งใด สาม ภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้สิเลือกสินค้าอิหยังมาลงแหน่เนาะค่ะ สี่ ปัญหาค่าไฟแพง อ่าสิแก้จั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ห้าปัญหาลูกค้าเซ็น มีแนวทางมีวิธีแก้ไขจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็หก ต้นเงินทุนน้อย แก้จั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ อ่าข้อที่หกนี่ค่ะถ้าคนที่ เงินทุนหลายมันก็สิบ่มีปัญหาข้อนี้เนาะค่ะอันนี้ฉวีวรรณก็เป็นเก็บข้อมูลมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เพื่อสิเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าไผคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะมีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ